เตียวเหวงยี่วันนี้ข้าจะพาเจ้าไปเดทด้วยกันอีกนะข้าจะพาเจ้าไปเที่ยวน่ะเจ้าอยากจะไปกับข้าหรือเปล่า นี่จะดูสิดวงตาของข้าน่ะถ้าเจ้าสังเกตให้ดีมันเป็นรูปหัวใจด้วยนะเพราะว่าข้ารักเจ้ามากยังไงล่ะ ไม่ได้เจอกับเจ้าตั้งนานข้าคิดถึงเจ้ามากเลยนะเตียวเหวงยี่
ไม่ไปในที่สุดเราก็ได้เจอกันอีกครั้งสักที กว่าข้าจะหลบเสด็จพ่อออกมาจากวังหลวงได้นั้น ยากเย็นเหลือเกินน่ะเราต้องแอบมานัดพบกันอีกแล้ว วันนี้เจ้าจะพาข้าไปเที่ยวไหนเหรอ
วันนี้ข้าจะพาเจ้าไปเที่ยวไกลหน่อยอะนะในอาณาจักรที่แดนบุปผาเป็นเกาะแห่งหนึ่งข้าอยากจะพาเจ้าไปอ่ะมันอยู่กลางทะเลเจ้าอยากจะไปกับข้าไหมล่ะ แต่เราอาจจะต้องเดินทางไกลหน่อยนะข้าอาจจะต้องทำให้เจ้าเหนื่อยอ่ะ เจ้าเห็นไหมว่าข้าเอากระต่ายมาฝากเจ้าด้วยอ่ะ
ไม่ไป มันน่ารักมากๆเลยอะ แล้วเจ้าก็ยังเอาหนูมาฝากข้าด้วยใช่ไหมที่เจ้าห้อยอยู่ที่เอวมันคือหนูใช่ไหมไปไป
ใช่แล้วล่ะเตียวเหวิงยี่ข้าคิดถึงเจ้ามากจริงๆ
ไปไปข้าก็คิดถึงเจ้าเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นเราไปเที่ยวด้วยกันเถอะนะ แต่ว่าวันนี้จะมีแจกของให้กับคนดูอีกใช่ไหมล่ะไปไปเจ้าลำพัดเหรอ
ใช่แล้วแหละเตียวเหวิงยี่ข้าจะลำพัดให้เจ้าดูนะนี่ไงข้าได้ไปฝึกลำพัดมาถ้าเจ้าเห็นว่าข้าได้เปลี่ยนชุดใหม่เนี่ย นี่ข้าได้ชุดมาเยอะเลยนะเหวิงยี่เจ้าชอบไหมล่ะข้าดูเซ็กซี่ไหมล่ะอย่างเงี้ยลำพัดให้เจ้าชมยังไงล่ะวันนี้ก็จะมีแจกโค้ดของรางวัลให้กับคนดูด้วยนะยังไงก็หวังว่าคนดูที่ตามพวกเราไปเดทกันน่ะเขาจะดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะ เพราะว่ารหัสโค้ด gift code ของขวัญที่จะแจกในครั้งนี้ก็มีอีกยี่สิบ gift code ทีเดียวถ้าใครพลาดไปก็เสียดายแน่เลยล่ะ พร้อมหรือยังล่ะเหว่งยี่จะไปกับข้าแล้วหรือยังข้าจะพาเจ้าไปเที่ยวไกลจะได้ไม่มีใครสงสัยเรื่องของเราไงล่ะถ้าอยู่ไกลจากวังน่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีนะไปไปแต่ว่าข้าขอเล่นหมากล้อมกับเจ้าก่อน เพราะว่าข้าชอบเล่นหมากล้อมกับเจ้ามากเลยล่ะ
ได้สิเหว่งยี่แน่นอนอยู่แล้วข้าก็อยากเล่นเหมือนกันน่ะ
ถ้างั้นเราก็เล่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเสด็จพ่อส่งทหารมาตามตัวข้ากลับวังอ่ะข้ายังไม่อยากกลับเลยข้าอยากจะอยู่กับเจ้าก่อน
ได้เหว่งยี่และจากนั้นข้าก็พาเตเหว่งยี่มายังเกาะบุปผาแห่งนี้ เหว่งยี่ความจริงแล้วข้ามาที่นี่เพราะว่าข้าอยากจะมา ขโมยเอ้ยจะมาคัดลอกพวกแบบร่างสถาปัตยกรรมพวกประติมากรรมต่างๆที่นี่น่ะเพราะว่าเดี๋ยวข้าจะคัดลอกมันและเอาไปวางในบ้านที่เป็นเรือนหอของเรายังไงล่ะ แม้ว่าข้าไม่ได้แต่งงานกับเจ้าแต่ว่าข้าก็จะมาขโมยเอ้ยไม่ใช่ข้าจะมาคัดลอก วัสดุก่อสร้างต่างๆเอาไปวางในบ้านของเราดีไหมล่ะ
ได้เลยไปไปเดี๋ยวข้าจะถือกล้องให้เจ้าเองนะ เจ้าเดินคัดลอกไปเลยจ้ะ
ที่นี่ก็คือสำนักบุปผาดินแดนแห่งนี้ช่างงดงามจริงๆอ่ะเจ้าชอบไหมล่ะ
บรรยากาศสวยมากเลยที่เกาะแห่งนี้อะล้อมรอบด้วยทะเลใช่ไหมล่ะไปไป
ใช่แล้วล่ะตรงนี้ก็คือรูปปั้นแล้วก็มีทะเลน้ำสีฟ้าอันสวยงามเลยอ่ะเจ้าชอบไหมสำนักแห่งนี้ ดูสินั่นมีรูปปั้นนกกระเรียนต่างๆด้วยอ่ะ บันไดนี้ก็สวยมากเดี๋ยวข้าจะเอาไปวางที่บ้านของเรานะ แล้วก็คนที่นี่ก็เป็นมิตรทีเดียวเลยพวกชาวสำนักบุปผาที่แห่งนี้
ดีเลยไปไปเจ้าเดินตามไปเลยเดี๋ยวข้านะจะถือกล้องถ่ายเจ้าเองเพราะเรากำลังมาเที่ยวกันแล้วก็มาเดทกันในที่แห่งนี้ใช่ไหมไปไป
ใช่แล้วล่ะเหวงยี่นี่ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ยเจ้าตามข้ามาสิเดี๋ยวข้าจะคัดลอกมานั่งตรงนี้เดี๋ยวจะได้เก็บไปวางที่บ้านของพวกเรายังไงล่ะ
จริงด้วยนะตรงนี้ก็มีนกกระเรียนอยู่ด้วยไปไปเหมือนที่ข้าเคยพาเจ้ามาดูเลยที่สวนสัตว์ในวังหลวงคล้ายๆกันเลยนะตัวแบบเนี้ย
ใช่ล่ะเหวงยี่เดี๋ยวไปดูบนสะพานนี้ดีกว่านะเหมือนจะมีศิษย์ของสำนักบุปผาเนี่ยมีเด็กด้วยอ่ะ มีเด็กแล้วก็มีผู้หญิงด้วยนะเหมือนจะเป็นแม่ลูกกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่พวกเจ้าเป็นแม่ลูกกันหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่หรอกเด็กคนนั้นก็คือแฟนของข้าเองอะ
อะไรกันน่ะนี่เจ้าเจ้าภาคผู้เยาว์อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนนะคนที่นี่คงจะไม่ใช่พวกคบเด็กอะไรอย่างนั้นใช่ไหมอ่ะเหวงยี่นี่เรามาดูบรรยากาศตรงนี้สิสวยงามจังเลยนะบนสะพานอ่ะ
วิวสวยมากเลยไปไป ข้าอยากไปดูว่ามีอะไรอีกอะบนสะพานเจ้าพาข้าไปดูอีกสิ
ได้ได้เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปชมวิวนะ มีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสำนักเนี้ยแต่ว่ามีสะพานหินที่สวยงามที่จะเห็นวิวตรงทะเลที่ล้อมรอบเกาะแห่งนี้ด้วยอ่ะ
ไปไปเกาะบุปผานี่ก็ต้องมีดอกไม้ที่สวยใช่หรือเปล่าแล้วข้าเคยได้ยินมาอย่างนั้นน่ะ
ใช่แล้วแหละคิดว่าก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราจะไปดู พวกศิษย์ในสำนักก่อนเดี๋ยวข้าจะห่อเหินไปเจ้าตามข้าให้ดีก็แล้วกัน
ได้เลยไปไปไม่ว่าเจ้าจะไปที่ใดข้าจะตามเจ้าไม่ให้ห่างไกลกันเลยนะเพราะว่านานๆจะได้อยู่กับเจ้ายังไงล่ะ
ข้าเจอเด็กสาวอีกแล้วอ่ะ
สวัสดีข้าก็คือลู่เซิน ขอต้อนรับสู่ตำหนักบุปผาของเรา
ดูเหมือนว่าที่แห่งนี้นี่จะมีเด็กๆอยู่เยอะทีเดียวเลยนะที่เป็นเด็กสาวเนี่ย นี่พวกรุ่นพี่กำลังฝึกอะไรกันอยู่ พวกศิษย์พี่ทั้งหลาย นี่พวกศิษย์พี่สำนักบุปผาท่านกำลังฝึกอะไรกันอยู่เหรอ แม่นางข้าก็กำลังฝึกวิทยายุทธยังไงล่ะเจ้าดูไม่ออกหรือยังไงว่าพวกเรากำลังฝึกฝนการต่อสู้กันอยู่ แล้วก็กำลังลำมวยแล้วก็ลำโยคะกันอยู่นะเดี๋ยวข้าจะเป่าขลุ่ยแล้วก็ให้ทุกคนเข้าฝึกเต้นรำกัน เป็นการฝึกกังฟูของสำนักบุปผาน่ะ โอ้โหนี่พวกเจ้านี่ฝึกต่อสู้กันด้วยเครื่องแบบชุดแต่งกายแบบนี้เหรอแล้วก็โปรงก็เปิดเห็นกางเกงในกันหมดนะสิ นี่ฝนตกแล้วยังไม่ขาดซ้อมเลยนะพวกเจ้านี่ขยันกันจริงๆเลยนะ เหวิงยี่เจ้าว่าไหมล่ะ
เพราะว่าคนที่เนี่ยก็กลัวการลุกลามจากสำนักอื่นๆยังไงล่ะไปไปเขาก็เลยต้องฝึกอย่างหนักอ่ะ ข้าอยากจะไปดูบนภูเขาอะไปไป
ได้ข้าขี่ม้าพาเจ้ามาตรงนี้แล้วเหวิงยี่ได้เจ้าขี่ม้าตามข้ามานะวิวตรงนี้สวยมากเลยนะดูจากที่สูงอ่ะ
ไปไปข้าอยากจะไปทะเลอ่ะ
ได้เดี๋ยวข้าพาเจ้าลงไปเดี๋ยวนี้เหวิงยี่มาดูดิตรงเนี้ยน้ำใสมากเลยนะบรรยากาศตรงหาดทรายเนี่ย นั่นไงเจ้าเห็นหรือเปล่าหลังฝนตกก็มีรุ้งด้วยเนี่ย
ไปไปนั่นคือลุงกินน้ำสินะสวยมากๆเลยนะดูสิตรงนั้นข้างหลังเจ้าอ่ะเจ้าโมจิกระต่ายของเจ้าก็ดูจะชอบสายรุ้งนี้มากเลยด้วยนะไปไปน่ารักจังเลย
ลุงงามจริงๆอ่ะเหวงยี่ ลุงนี้ก็คือตัวแทนความรักของข้ายังไงล่ะ ตัวแทนของความหลากหลาย เกาะแห่งนี้สามารถที่จะมาดูรุ้งงามขนาดนี้ได้ ท่ามกลางท้องทะเล แล้วก็หาดทรายยังได้ดูรุ้งอีกด้วย บรรยากาศเหมาะกับการที่เรามาเดทกันจริงๆเลยนะเหวงยี่
แต่ว่าข้าได้ยินว่าดอกไม้ที่นี่ก็สวยเมื่อไหร่เจ้าจะพาข้าไปดูดอกไม้สักทีล่ะไปไป
ได้ได้เดี๋ยวข้าพาเจ้าไป เดี๋ยวจะไปตามหาทุ่งบุปผากันนะ เพราะว่าเหมือนจะมีทะเลบุปผาที่เขาว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่ดอกไม้สวยงามมากเลยอะเหวงยี่ แต่ข้าจะตามหาที่แห่งนั้นก่อน ถ้าเราตามสายรุ้งไปนี่อาจจะเจอก็ได้
นั่นยังไงล่ะไปไปเรามาถึงกันแล้ว นั่นต้นไม้นั้น แล้วก็ท้องทุ่งแห่งเนี้ยเต็มไปด้วยดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะไปไป หรือว่าที่นี่ก็คือ
ใช่แล้วแหละ สงสัยว่าที่นี่จะเป็นสถานที่ที่เรียกว่าทะเลบุปผายังไงล่ะ มันมีดอกไม้เยอะราวกับเป็นทะเลของดอกไม้เลยนะ เดี๋ยวเหวงยี่ นี่เจ้าตามข้ามาดูสิ เห็นไหมล่ะว่าที่เนี่ยงดงามขนาดไหนอ่ะ
สวยงามมากจริงๆไปไปข้าไม่เคยเห็นสถานที่ท้องทุ่งที่มีดอกไม้ สีสวยงามมากขนาดนี้เลยอะเจ้าตามมาทางนี้สิวิ่งตามมา
เหวงยี่เราข้าด้วย นี่มีโขดหินแล้วก็มีต้นไม้ยักษ์อันงดงามแล้วก็มีสายรุ้งอยู่ข้างหลัง เหมาะกับที่พวกเราจะมาพักผ่อนกันในวันหยุดเช่นนี้จริงๆเลยนะ ข้ามีความสุขที่ได้มากับเจ้าจริงๆเลยนะเหวงยี่
ข้าก็เหมือนกันไปไป เดี๋ยวเราวิ่งเล่นที่ทุ่งดอกไม้นี้แล้วจะไปที่ไหนกันต่อเหรอ ข้าอยากจะถ่ายรูป เดี๋ยวเจ้าเป็นตากล้องให้ข้าด้วยนะ
ได้อยู่แล้วแหละ เดี๋ยวข้าจะถ่ายให้เจ้าสักประมาณหนึ่งพันรูปเลยนะ ที่ทุ่งดอกไม้แห่งเนี้ย
ไปไปเจ้านี่ขยันจริงๆเลยอะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าว่ามีอะไรท่องเที่ยวในเกาะบุปผานี้อีกบ้าง
จะตามข้ามาสิเหวงยี่ เดี๋ยวข้าไปหาสถานที่ที่พวกเราจะไปทำอย่างนั้นกันนะ
เจ้าหมายถึงอะไร
ก็ข้าหมายถึงว่าจะหาสถานที่ให้เจ้าไปถ่ายรูปไง
อ๋อ ก็เจ้าบอกว่าทำอย่างนั้นข้าก็นึกว่าจะทำอะไรซะอีกอะที่นี่คือที่ไหนแล้วไปไป
ดูเหมือนว่าจะเป็นตำหนักสักแห่งหนึ่งในเกาะบุปผานะ ข้าเจออะไรบางอย่างด้วยอ่ะเหวงยี่เจ้าดูสินี่เราเจอจิ้งจอกกันด้วยนะ
นั่นคือจิ้งจอกสีแดงที่ตัวเล็กแล้วก็น่ารักจริงๆอ่ะเจ้าลงไปดูมันหน่อยสิว่าเป็นอย่างไร
นี่เจ้าจิ้งจอก เอาไปเลี้ยงได้หรือเปล่า น่ารักมากเลยนะเหวงยี่จิ้งจอกตัวเนี้ย เจ้าดูสิ
น่ารักจริงๆด้วยอ่ะ เฮ้ยไปไปข้าอยากกินเนื้อจิ้งจอกจังเลยอ่ะ เจ้าทำผัดเผ็ดจิ้งจอกให้ข้ากินได้ไหมล่ะ
เหวงยี่แต่ว่าจิ้งจอกตัวเนี้ยคงเอาไปกินไม่ได้หรอกนะ ดูเหมือนจะมีเจ้าของอ่ะ เหมือนมันจะเป็นของสำนักบุปผาแห่งนี้นะ ถ้าเอาไปอ่ะศิษย์ของสำนักจะต้องโกรธแค้นเราแล้วก็ตามล่าพวกเราแน่ๆเลยไม่ดีอ่ะ ข้าว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยน่าจะดีกว่านะ เพราะดูเหมือนว่ามันจะเป็นจิ้งจอกศักดิ์สิทธิ์นะสิ
จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็อดกินเนื้อจิ้งจอกเลยสินะ น่าเสียดายจังเลยอ่ะ ข้ากำลังหิวอยู่พอดี
ไม่เป็นไรหรอกเหวงยี่ เดี๋ยวข้าจะหาเนื้ออย่างอื่นให้เจ้ากิน เอาเป็นเนื้อกระต่ายก็แล้วกันนะ
ได้ไปไปจิ้งจอกเนี่ยน่ารักจริงๆอ่ะถ้ากินมันไม่ได้เราไปเลี้ยงได้หรือเปล่าล่ะ
แต่ข้าลองไปถามเขาแล้วว่าจิ้งจอกตัวเนี้ยเหมือนว่ามันจะยังไม่ยอมไปกับเรานะ ไม่มีใครบังคับมันได้นะ แต่ว่ามันก็น่ารักจริงๆอ่ะ
ข้าอยากได้จิ้งจอกจังเลยถ้าเอาไปเลี้ยงไว้ในวังหลวงก็คงจะดีนะแต่ว่ามันอาจจะชอบอยู่อย่างอิสระมากกว่าถ้าอย่างนั้นเราไม่เอามันไปก็ได้เพราะดูเหมือนศิษย์สำนักนี้จะไม่อนุญาตให้เราเอามันไปตอนนี้น่ะ
ก็ให้มันโตกว่านี้หน่อยก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าเรากลับมาอีกทีแล้วมันอยากจะไปกับเจ้า ข้าจะพามันไปวันหลังนะ แต่วันนี้เราออกไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวคนที่นี่เขาจะว่าเอาว่าพวกเราอ่ะจะมาลักขโมยสัตว์เลี้ยงอะไรของคนที่นี่เขาเนี่ย หรือว่าอย่างนั้นเจ้ากินเนื้อนกกระเรียนแทนก็ได้ใช่ไหมเหวงยี่
ได้ไปไปข้ากินเนื้อนกกระเรียนก็ได้ข้ากินเนื้ออะไรก็ได้หมดเลยล่ะเนื้อหนูก็ได้นะข้ากินเป็นน่ะ
เหวงยี่นี่เราขึ้นมาบนเขาวิวตรงนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิมองเห็นหุบเขาทั้งเกาะเลยอะแล้วก็มองเห็นสำนักบุปผาข้างล่างด้วยไปไปทำไมวันนี้เจ้าใส่หน้ากากด้วยล่ะ
ก็เพื่อความเท่ยังไงล่ะ เหวงยี่แล้วก็ม้าของข้าตัวใหม่เจ้าชอบมันไหม
ชอบมากเลยไปไปเดี๋ยวไปที่ไหนกันต่อล่ะ
ที่นี่ก็คือเป็นสถานที่ที่สวยงามที่เขาจุดเทียนกันน่ะ เดี๋ยวข้าจะคัดลอกสถาปัตยกรรมอะไรพวกนี้ พวกประติมากรรมต่างๆเอาไปไว้ที่บ้านของเรานะ เขาจะมาจุดเทียนกันในที่แห่งนี้ เราก็มาจุดเทียนเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักแล้วก็การครองคู่ของพวกเราสองคนจะดีกว่าเหวงยี่
ได้เลยไปไปเดี๋ยวข้าจะจุดเทียนด้วยกันกับเจ้าในสถานที่ที่นี้โรแมนติกจังเลยจริงๆนะไปไป
ใช่แล้วล่ะ แล้วก็ยังสามารถที่จะถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกเอาไว้ได้ด้วยอ่ะ หลังจากได้ยินเรื่องราวของน้องสาวข้าเป่าๆกับพี่ลิ่วฮวงแล้ว ข้าก็กลัวว่าเสด็จพ่อจะบังคับให้เจ้าแต่งงานเป็นรายต่อไปนะสิ เพราะว่าพี่ลิ่วอะเขาหนีจากการแต่งงานน่ะนะ เมื่อกี้ก็คือสถานที่ที่เรียกว่าเพิงอัสดง เดี๋ยวเราจะไปยังสถานที่ที่เรียกว่า รำแสงเยือกแข็งแล้วก็ตำหนักที่เป็นดาราบรรจบ ตรงสถานที่แห่งนั้นกัน ตำหนักแห่งนี้ไง เหวงยี่เราเข้ามาที่นี่กันนะ
ไปไปข้ากลัวจริงว่าท่านพ่อจะบังคับให้ข้าต้องแต่งงานเชื่อมสัมพันธไมตรีกับพวกชาวเหลียวหรือไม่ก็อาจจะเป็นชาวแคว้นอื่นก็ได้ข้ากลัวอย่างนั้นจริงๆน่ะแล้วก็ท่านซิมโกฮงเขาก็ไม่รู้คุยอะไรกับพ่อของข้าด้วยนะข้าไม่อยากจะแต่งงานเลยจริงๆอะนะ
นั่นน่ะสิข้าเองก็กลัวเหมือนกันน่ะ ถ้ามีอะไรจะต้องรีบบอกข้าเลยนะ ข้าจะได้ไปช่วยเจ้า ข้าอาจจะพาเจ้าหนีจากการแต่งงานก็ได้นะเหวงยี่ ตรงนี้มีกระทงดอกบัวอยู่จำนวนมากเลยอ่ะ บรรยากาศดีจริงๆเลยเหวงยี่
เราควรจะหยุดเรื่องราวที่น่าปวดหัวแล้วก็ความกลัวของพวกเราเอาไว้ก่อน ไหนๆวันนี้ก็มาเดทกันสองคน พวกเราก็น่าจะใช้เวลาอย่างเต็มที่นะไปไป
นั่นน่ะสิข้าก็คิดว่างั้นลืมเรื่องการเมืองไปก่อนเถอะนะ นี่ไงตรงนี้มีสมบัติด้วยอ่ะเดี๋ยวข้าจะเก็บมันให้เจ้านะ ถ้าข้ารวยกว่านี้ข้าก็จะมีเงินทองที่จะไปสู่ขอเจ้าได้ เพราะฉะนั้นข้าจะต้องหาสมบัติให้ได้มากๆ ตรงนี้ก็สวยงามดีนะ เนี่ยมีหม้อไฟด้วยอ่ะเราจะมานั่งกินชาบูกันตรงนี้ก็ได้
ก็ดีเหมือนกัน ข้าอยากกินชาบูเนื้อดิบจริงๆเลยอะ เอาแบบดิบๆเลยนะ
เหว่งยี่เจ้านี่ชอบกินเนื้อจริงๆเลยอ่ะ ได้เลยเดี๋ยวข้าจะคัดลอกแล้วก็ขโมยของเหล่านี้กลับไปขายนะ เพื่อที่จะแลกเป็นเงินข้าจะเก็บเงินให้เยอะ เจ้าเป็นองค์หญิงถึงแม้ว่าข้าจะไม่ใช่คนที่ร่ำรวยเท่าไหร่แต่ว่าข้าจะขยันหาสมบัติมา เพื่อทำให้เสด็จพ่อของเจ้าพอใจ หวังว่าเขาจะยกลูกสาวให้ข้านะ
ข้าก็หวังอย่างนั้นเหมือนกันนะ ถ้าอย่างนั้นเรารีบไปตามหาสมบัติกันเลย ข้าจะช่วยเจ้าเอง เจ้าเงินข้าไปก็ได้นะ ไปไปข้ามีสมบัติอยู่เยอะมาก เดี๋ยวข้าจะขายมันเอาเงินมาให้เจ้า แล้วเจ้าก็ใช้เงินเหล่านั้นมาสู่ขอข้าไงล่ะ
ไม่เอาหรอก ถ้าแบบนั้นน่ะข้าก็ดูไม่มีศักดิ์ศรีนะสิ ข้าอยากจะหาด้วยตัวเองอะนะ เดี๋ยวข้าจะหาเหรียญในกระทงดอกบัวเหล่านี้เอาก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก มันน่าจะมีเหรียญบาทเหรียญอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในกระทงดอกบัว ข้าจะเก็บกระทงดอกบัวสักร้อยใบ ก็ได้เงินร้อยบาทแล้วล่ะ
ร้อยบาทมันจะไปพอได้ไงล่ะไปไป
ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะลำพัดเผื่อว่าจะมีคนผ่านมาบริจาคทานให้กับข้า
ไปไปข้าสงสารเจ้าจริงๆเลยอะ ไม่เป็นไรหรอกนะ เจ้าไม่ต้องหาเงินขนาดนั้นหรอก ข้าเห็นใจเจ้าจริงๆ ยังไงข้าก็รักเจ้าอยู่แล้ว ยังไงข้าก็จะบอกเสด็จพ่อเรื่องของเรา ถ้าเกิดเสด็จพ่อให้ข้าแต่งงานข้าจะไม่ยอมแน่ ถ้าข้าต้องแต่งงานกับคนอื่น
อย่างนี้ข้าขอบคุณจริงที่เจ้ายึดมั่นในความรักของเราสองคนจริงๆ
ก็เพราะว่าข้ารักเจ้าไง ไปไป
และในตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะแจกโค้ดแล้ว ข้าก็หวังว่าพวกเจ้าจะนำโค้ดเหล่านี้ ไปใส่ในช่องกิจกรรมแล้วก็ไปแลกของรางวัลกัน ข้าก็ได้แจก ยี่สิบ โค้ด ถ้าใครสนใจเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมเอาโค้ดพวกนี้ไปกรอกกันได้อย่าลืมนะว่าทุกคนจะได้รับโค้ดนี้สามารถใช้ได้คนละห้าโค้ดเท่านั้น ถ้าใครพลาดไปก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆ หรือว่าถ้าใครไม่ทันคลิปนี้ เจ้าก็รอครั้งหน้าก็ได้เพราะข้ายังมีโค้ดแจกอีกแน่นอน นี่ก็เป็นโค้ดรหัสอีก ยี่สิบ อันที่ข้าจะให้พวกเจ้าเอาไว้ สำหรับคนดูทุกคนสามารถใช้โค้ดนี้ไปกรอกในเกมได้เลย พวกเจ้าอย่าลืมล่ะ ถ้าพลาดไปจะเสียดายของรางวัลกันนะ และวันนี้ข้าก็ต้องขอลาพวกเจ้าไปก่อน คราวหน้าข้าจะพาพวกเจ้าและเหวียงยี่ไปเที่ยวที่ใด ไปเดทที่ไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปกันด้วย ฝากกดติดตาม Facebook ของช่องด้วยละกัน เพื่อจะได้รับข่าวสารว่ามีคลิปไหนลงแล้วบ้าง อย่างรวดเร็วทันใจยังไงล่ะ